ไม่ได้นั่งเล่นด้วยกันเลยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
นี่ อันนี้เนื้ออะไรฮะ
เป็นเนื้อวากิวครับ
วากิว
ส่วนริบอายครับผม
อ๋อว้าว
ที่เราต้องไกลกัน ทั้งกายทั้งใจนี้ฉันจะพบใครใครแล้วไม่มองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอกช้ำคุยได้ ไม่ไหว
อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาทโอ้ อันนี้อะไรฮะ
ไส้กรอกเนื้อวัวครับ ชิมได้นะครับพี่ชิมด้านนี้ ด้านนี้ได้นะครับนี่เป็นเนื้อ
เนื้อวัวชิมได้เขาบอกว่าชิมได้
ชิมได้ค่ะ เนื้อควายเนื้อวัว
ชิม
เนื้อแดดเดียววัวเนื้อแดดเดียวควายชิมได้นะคะ
ไส้กรอกเนื้อวัวค่ะ ปกติเรากินแต่ไส้กรอกหมูเนาะเรากินไส้กรอกเนื้อวัว อันนี้ไส้อั่ว
มองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอกช้ำคุยได้แต่อย่านะอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันแรงวัน นี้ได้แต่อย่ามา
อันนี้เนื้อแดดเดียวค่ะแบบเต็มปากมากเลย เอาเลยไหมเอาไหม ไส้อั่วเหรอคะ
อันนี้ไส้อั่วอันนี้ไส้กรอก
ไส้อั่วไส้กรอกน่าทานมาก
กับอากาศเย็น
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ปีช้าไม่ต้องเต้นนะคะโอเคไหมคะ
ๆขออนุญาตวอร์มเสียงวอร์ม sound สักนิดหนึ่ง
นี่ได้แล้วค่ะ
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้
จานจานละร้อยห้าสิบ
โอ้ยจานละร้อยห้าสิบทำไมเขาถึงเรียกว่าเสือร้องไห้
บอกเวลา
เรียกเสือร้องไห้
นี้ฉันรอ อยากบอกให้รู้คนเดียวว่า
มีความสงสัยมากว่าทำไมร้องเรียกว่าเสือร้องไห้ สงสัยมากเลย
รักเธอมาใจรู้หรือเปล่า อยู่ในอ้อมแขน
เติมความหอมของพริกไทยนะ แต่ธรรมดาเนื้อ
วันที่เธอ
เกลือเสร็จแล้วก็
บอกเวลา
แคลสพริกไทยนะฮะลอง
รัก เธอ บอกว่ารักเหมือนเธอ อยู่ในอ้อมแขนช่วยกันได้ไหมครับ ว่า รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากเพียงสองเรา อยู่กับฉัน พวกเรามีผลงานเลยนะครับเป็นบรรยากาศโฟล์คซอง
ครับไปเอาความครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
ร้องไม่ได้ ขอบคุณค่ะ โฆษณาหน่อยค่ะหมูต้นทองนะคะ กับสิ่งที่เธอทุ่มเท รักเธอ
สามนาที
เข้าใจเธอ เธอ
ชิงคูปองแล้วก็ชิงรางวัลได้เขาจับฉลาก
ชิ้นนี้มีราคา เก้าร้อยหกสิบบาท
นี่คือนิ่มแน่ เอาบางๆกว่านี้ก็ได้พี่ เผื่อแบ่งๆกันชิมหลายคน
มีราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท น่าทาน
ชิมได้นะพี่ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันเพื่อนจับรางวัลได้ พี่ลองชิมดูครับ
อร่อยมาก นุ่ม
เป็นเนื้อวากิวครับ
วากิว วากิวที่ได้จากรางวัล เก้าร้อยกว่าบาทค่ะชิ้นเนี้ยค่ะ
ที่ ขอบคุณค่ะเก่งมากเลยใช่ไหมคะขอให้ร่ำขอรวย